ว่าทานก้นได้เป็นเศรษฐี พ้อผู้ใดปฏิกองก้น <laughs> โอ้ เป็นทาได้ลูกหลาน อันทานก้นได้เป็นเศรษฐีได้แก่ไผ ได้แก่นางสุสดา เขาก้นหวดไปทาน พะนะว่า ทานหมีได้เป็นพระพรหม ได้แก่พระเวส ทานนางมัทรีให้ท้าวพราหมณ์ ในตำราหนึ่งเพิ่นว่าคนแต่กี้สมัยบ่เจริญแม่นบ่อ้าย บ่มีสแลกทาหัวพระไตรปิฎก ไปบักเอาต้นน้ำเกี้ยง บักเอายางมัน บักกะบักเป็นรูปโยนี เอากะบังไปตรงมาทาหัวพระไตรปิฎก เพิ่นจั่งว่าทานหมีได้เป็นพระพรหม ทานนมได้เป็นแม่พระพุทธเจ้า ได้แก่ไผ ได้แก่นางโคตมี ทานนมให้พระสิทธัตถะกิน แต่ซุมเฮาเอาก้นไปทานบ่ได้ผลาได้ยามแม่ ฉะนั้นของที่บ่ควรทานมีจักอย่าง ฟังบัดนี้ข้อยสิเว้าให้ฟังจักหน่อย พ่อบอกวอน <laughs> พ่อบอกวอน ลูกหมอลำสมพร <laughs> ของตายห่ามัน <laughs> ใส่ชื่อให้ลูกลาว พ่อบอกวอนหาหม่อง เอาหานี่จั่งว่าซ้ำแล้วสอนฟังก่อนเด้อคน ทานไปแล้วบ่มีผล เพิ่นว่ามีห้าอย่าง หนึ่งคือการร้องรำทำเพลงที่เป็นการบ่สมโภชในพระศาสนา นี่ก็บ่ประสาทานไปบ่ได้ <laughs> โอ้ย อยากหัวพ่อบอกว่า <laughs> เราว่ามาใส่ชื่อลูกข่อยเป็นตาซัง
มันบ่แม่นบักวอน มันบ่แม่นบักวอน
มันคล้องกันกับบักพอด ข่อยเลยใส่ชื่อให้ลาว
ลูกข่อย ลูกข่อยชื่อวิทย์ตั๊ว พ่อบักวิทย์ พ่อบักวอน โอ้ย จะเป็นใส่ชื่อ
โอ้ย อนุญาตบัดคำให้หัวก่อนเด้อพี่น้อง เป่าไปหมอลำไฟแคน ไปหัวอิ่มซะก่อนก็จะสิลำได้
หัวโลดแม่บักโค้งหัวโลด
เอาหานี่จั่งว่าซ้ำแล้วสอนฟังก่อนเด้อคน ทานไปแล้วบ่มีผล เพิ่นว่ามีห้าอย่าง หนึ่งคือการร้องรำทำเพลงที่เป็นการบ่สมโภชในพระศาสนา นี่ก็บ่ประสาทานไปบ่ได้ยามแม่ ที่สองเพิ่นว่าให้ของเบื่อของเมานี่ก็บ่นับเอาเป็นทานดอก